ส่งตอนนี้เฮาก็อยู่อ่่านีอยู่แพร์จัลลวรรจีเด้อพี่น้องอยู่ละครเพลงเนาะวานอันนี้ก็อยู่ที่เมืองละครเพลงเนาะอยู่ติดกับฝั่งไทยก็คือปากแซงพี่น้องพังนั้นจะเอิ้นว่าปากแซงเนาะวัดปากแซงหรือว่าทาทาปากแซงจะเป็นอีกด้านหนึ่งของอ่าขามไปทำงานหรือว่าขคำไทยแล้วเห้าแมนแบบด้านที่ท่านได้ขึ้น คไม่นเพราะว่ามันยังบ่ทันได้มีสะพานเป็นเดี๋ยวว่าเขาขามไหลไปหลายมาหลายอยู่ได้เลยอยู่นี่นะเพิ่นก็มีแฟนสีเฮ็ดสะพานอยู่พี่น้องเนาะขึ้นเฟีหยังพี่น้องเส้นอนุมัติกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้อ่ายังบ่ทันได้ลงมือเฮ็ดยังหลายหลายอย่างเติบพี่น้องเนาะ แม่สิพาไปเบิ่งว่าเขาขามกันจังไรไปจังไรมาจังไรพี่น้องแข่แบกมากกว่านี้คำแซงกะเห็นมันเปลี่ยนแปล,ปล,ปลงไปหาาลายพี่น้องเนาะแต่ก่อนบอลจำบัตสีพานกะอยู่โฮมทามชานี่แหละพี่น้องแต่ว่าเขาได้เปลี่ยนใหม่เฮ็ดใหม่เบิดแล้วเนาะกับโบจื้อเลยพี่น้องบ่จื้อเลยบ่ยยูใส่ขาใส่ดี มีหาน้ายเกลียงค้ายโคงได้ขวบผักเกียวชื่ว่าวบเตียวนุ่มงีเบิร์ดเลยมีทุกกย่าเออมางอเป็นตาแสบขะน้อยจะขึ้นมาเบิรงกระได้ปเป็นเกีาบเป็นเกีบเทไรสามสิบห้าพันโอ้ เดนละเบเพราะว่ายูดาเนาะยูดานนี่จะเป็นแบบว่าใส่เงินกีบเงินบาทก็ไดเลยแบบว่าเขาขายเป็นบาทเลยก็ไดเนาะเบอเวลาเบอเวลาเลย โอเเ้เต็มเลยแม่นี่นขามฟังโคงเห็นบน,นอตามไปก็ไปตอกบัดจำบัดอยู่ฟังนั่นน้อยจะเป็นวัดตักแซง,ง,ง,งต้องไปเบิงดู <c ười> <c ười> ขึ้นดูลงพันนั้นคา่า วัาแะแม่วัดปากแซงทางนั้นกะยเนี่ยมีบุญมีงานนี่ม้วนมวนพี่น้องวัดปากแซงเราจะขายของเลาเข้มไอขายเครื่องขายของเต็มนะเข้มของจังวัดะก็บูฮู้กันจะว่าเป็นวัดวัดปากแซงพิธาทาปากแซงแต่บูฮู้เป็นจังหวัดใดเรื่อยอีาอาลกยอนทุกพี่น้อง ฟังล่าฟังข้ามไปข้ามไปฟังอันีเสยวอยน้าําเภอนาตาลจังหวัดอุบลจังวัดอุบลแม่อสักอดตาแล้วไมันไก่ไก่ได้ทั้งนี้กับกับบานพี่ตามไก่ไก โล่ขนาดเนาะเซเดนเซเดนเซเดนขายเครื <re> ่องขายของกะเป็นเงินบาทก็ได้เนาะเงินบาทเงินกี่ได้เบิร์ดเลี้ยนก็ได้วะฟังนี้เลี้ยนบาทได้เนาะโอ้เลี้ยนบาทก็ใส่ได้สิเมนเมนปีเพือคนหนึ่งเท่าไหร่คนละเส้าหาพับกีดห้าสิบบาทเส้าพันกีดเพลย์เพลย์หาศูนย์เลย บอลขายปีสะดวกสบายพี่น้องกัรพัฒนาใหม่เป็นเลยแมนปีสี่นผู้สารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกรุงเทพหมอชิปสายใต้ใหม่นะสนามหลวงสมุทรปราการชนบุรีระยองพัทยา สามารถที่จะติดต่อสอบถามและก็ซ,ซื้อตัว,ตวเดินทางกับเราได้คนใจไทยสีรามทัวร์ให้บริการจากปากสะพานปากแสงกรุงเทพถ้าถ้าถ้าจะซื้อตัวจากฟังลาวนี้ต้องซื้อที่ไหนได้บ้างาซื้อตัวฟังลาวตอนนี้เราให้บริการช่องทางที่หน้าดาา่านปากสะพานนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือการจอมออนไลน์ผ่าน w w w t h a i s i r a m c o m และ เครือข่ายของไทยสีรามทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไทยร r ทคอมบัตเอก็กคอมนี่นะครับบัตเอก็กคอไทยสีรามบัตเอกเ็กลาวซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จะให้บริการพี่น้องคนลาวให้ให้รวยความสะดวกให้กับคนลาวได้สามารถชำระเงินได้ไม่ว่าจะเป็นเงินบาทหรือเงินกีบมางเงินทั้งได้ทั้งเงินบาทและเงินกีบได้เลยนะครับแต่โอนผ่านบัญชีธนาคาร LDB ของเราได้เลย<อ> <Yeah. S 2> แล้วก็มีเที่ยวรถมาจากกรุงเทพนะออกจากอู่ตะลิงคันย oh. อู่ตะลิงคันนะครับอู่ตะลิงคันเนี่ย10 18เลยกา30นาทีแล้วออกจากหมอชิดนะ <c oughs> ก็19เล <c oughs> ยกา30นาทีออกจากลางสิทธิ์ประมาณ20เลยกาหรือ8โมงกลางคืน นะครับแล้วก็จะมาถึงด่านปากกระพานด่านหาักแสงตอนเช้านะประมาณเกือมงเช้าแล้วก็ข้ามมานะครับข้ามมาปากประพานแล้วก็เดินทานงต่อไปสารวัตรซึ่งจะถึงสารวัตรอยู่ประมาณบ่ายสองโมงครับใ,ใช่ครับแล้วก็ไปส่งส่งของอเรารับส่งเรารับส่งเครื่องรับส่งสินค้ารับส่งพัสดุดนะับส่งพัสดุเ<ด><ด>นี่ยติดต่อได้ที่ช่องช่องยี่สิบ และช่อง336มนบะหมอชิดใหม่นะครับนะราคาถูกราคาไม่แพงแล้วส่งวันนี้นะวันรุ่งขึ้นมารับได้เลยที่ปากตพานและสรวัวันนี้ถึงพรุ่งนี้ใช่ครับรวดเร็วสะดวกรวดเร็วใช่นะฮะ <Yeah. S 1> ไม่ว่าจะเป็นสินค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารที่จะส่งให้กับท oh. างญาติาพี่น้องทางฝั่งเราก็สามารถฝากส่งได้เราเดินรถทุกวัน oh. นะครับมารับได้ที่หมอชิดแล้วก็ ที่อูติงคันช่องทางติดต่อเดี๋ยวช่องทางติดต่อแปะไว้บนหน้าจอให้เนาะใช่ครับแปะไว้บนหน้าจอนะครับผลก็ส่งส่งไปไทยแล้วก็ส่งมาลาว์ได้ไทยลาวลาวไทยสะดวกสบายถ้าถ้าส่งมาลาวนี่ถึงสระบุรีไหมพี่ถึงสระบุรครับถึงสระบุรถึงสระบุรวันนุ่มขึ้นครับอ๋อถึงสระบุรวันนุ่มขึ้นแถวแถวไหนคือสระนเนี่ยเนี่ยเราวิ่งตามจุดเลยครับก็จะผ่านละครเพลง คงเซโดนวาปีวาปีเมืองใหม่แล้วก็ถึงสารวันนะครับน้าจะทางบ้านไหนก็ให้แจ้งได้เลยเราก็จัดการอ่ผ่านเลย<ช>โอโห้ผ่านาแล้วเที่ยวน้าเนี่ยเราจะต้องไปกับรถของไทยรีรามเพื่อที่จะรู้ว่านี่นะพัสดุเราสามารถส่งได้ด้วยความรวดเร็วนะครับล้วเร็วกว่าน,นี้ไม่มีแล้วครับต้องพูดใจไทยรีรามวเท่านั้นนะเสุดยอด ถึงที่เลยใช่ครับหมอชิปจองตั๋วได้ที่ชั้น3าช่องส3ชั้นล่างช่อง20และช่อง36นะครับให้ดูชื่อเลยไทยสีรามทัวร์นะครับตามมีด้วสะดวกง่ายนะมีทั้งกรุงเทพปากแซงสารวันกรุงเทพอูบลปากเซปากเซก็มีมีครับกรุงเทพอูบลปากเซและปากเซอูบลกรุงเทพก็มีนะครับเราให้บริการ ที่น้องทั้งชาวลาวและชาวต่างชาตินะครับแล้วก็มีมีการให้บริการรับส่งสินค้ารับส่งขัสดุาันะครับรวดเร็วทันใจส่งกับคนใจไทยสีรามสุดยอดวีห้เลยทั่วทั่วลาวใต้เลยนะเนี่ยทั่วลาวใต้เลยครับแล้วเราก็กำลัง เจเจเพิรทเนี่ยก็6สาขาที่เวียงจันทร์นะโอ้ท,ที่สาขาที่เวียงจันทร์ก็มีมีสาขาที่เวียงจันทร์สาขาที่6เนี่ยคนคไทยไทยศิชาไทยศิชาขุ่นจบผลแล้วก็วัดสดุ <c oughs> ของค้นะพี่น้องประมาณนี้เนาะไปที่เ <c oughs> ดินทางระวังอ่าเมืองสารวัตรนอกบ้านคำเสียเองอ <c oughs> ย่างเนาะระวังกับพี่นอ้องไทยกรุงเทพหรือว่า หลายอย่าง,ง,งเ,เงี้ยพี่น้องอยู่กรุงเทพเสด็จกินเทสแล้วเด้อพี่น้องนองสะด,ดวกพี่น้องวันนี้แกคำแซงกับเสด็จผาเื่องปผาของไปมากคือโดสบ้าพี่น้องแล้คำแซงกับหอดระดูเทสพี่น้องกับเสด็จแบบ เกีบฝาไอ้เอฟ f ีเนาะผู้ได้หยากทักมาเด้อหยักเครื่องทักมาได้ทำใจสบายหนไอยเนาะต้องถอูเฮ็ดก่อนอีกเดือนสองเดือนนี่เองพี่น้องนี่ทักมาอันเซฟไปดวงหนาเลย บริษัทเพิ่นมีทั่วแต่การมีบริษัททำห้องงานเนาะสามารถที่ว่าซื้อตัวได้จากสารวันเนาะแต่การร่วมมาซื้อยินก็ได้สารวันก็ได้เนาะทำงานได้ดีมากเราไปอุงเทพเนาะหรือว่าถ้าว่ามีงานแหลกบ่เป็นยังหรือว่าคนบุมีงานกะเพิ่นสามารถแนะนำให้ได้เนาะมีบริษัทให้เนาะตามนี้เด้อพี่น้องไปติดใจเครื่องของเฮาเนาะ คือสิมีแต่ละลูเห็ดแต่กันเอาใหม่นี่แหละพี่น้องจังไรราางด้ก็กรไจากดแช่คือเก่าด้วยว่าออาคำแซงก็จะเอาเบอร์ไว้ด้วยว่าเฟซบุ o กเนาะแะ้วก็ติดต่อมาอหา<อ>ไปพี่น้องฝากใส่บริการอาค้นทรงน้ำเด้อพี่น้องสาขาพ้นไส้ไทยสีรามด้วยจ้า